ดอกผักบัวงามๆพี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวเอาขึ้นมาให้เบิ่ง มีอยู่สามดอก งามๆเอาไว้เห็ดพันธุ์ ก็ได้พอเดี๋ยวเคยเอาไว้จะเถื่อนะ เอาไว้เห็ดพันธุ์ ในมันได้ของข้างในอ่ะเนาะ เออนี่ ดอกงามๆ แล้วมันก็เป็น เมล็ดมันก็ หล่นลงนี่แหละ ไม่ใช่ได้กินบอกมันหน่อยแท้ ปลูกหัวได้ได้กินเร็ว โอ้ยคำผ้าคำพลอยแต่นอลูกเดียว ถ่ายเป็นมีมีเสียงนกเสียงกาเลย ห้องเสียงจับจับจับธรรมชาติ ธรรมชาติ เอ ไอ ชอบ ย่างเลาะก็ได้ ย่างเลาะสวนกัน อืมพริกงามขนาดเลย บ่มีขี้ไก่ใส่ ผักนางตู่ มันมีปุ๋ยใส่มัน จัดนั่นแล้วป่านี่งามแล้ว บ่ได้ไปตลาดจะเถื่อตลาดเปิดไก่ได้ปุ๋ยบนเขาเจ้าขายปุ๋ยใส่ผัก มันไก่ ยายเพิ่นบ่ได้ไปใส่จักเถื่อปะนี่ เขาตลาด เก็บเม็ดมันหวานก็น่าไปตู มันเกิดขึ้นนี่แหละ รดน้ำตลอดมันก็เกิด ผักอีตูบ้านใดก็บ่อึดแล้วสมัย เขาเจ้าหวานขึ้นมาหด พอบ่ได้ซื้อเนาะ แอดแคปคัด โหลดบ่ได้พี่น้องเอ้ยถ่ายสดแต่บัดนี้ ถ่ายสดๆลงสดๆเลย โหลดยากบ่ได้เสียเงินเด้เพิ่นอยากได้เงิน โหลดบ่ได้แล้ว ต้องถ่ายสดโหลด ภาพติงไปติงมาอยู่บ่วะ ต้นพริกคำผ่ามีต้นเดียว คลิปนี้พอสนี่เด้อจ้า สวัสดีจ้า